สวัสดีครับ ผมมานั่งอยู่ริมถนนกรุงโรมร้านกาแฟ ชิลๆครับเวลาที่กรุงเทพตอนนี้คงจะเป็นสี่ทุ่มเลยไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่กรุงโรมตอนนี้นี่ ห้าโมงเย็นห้าโมงสิบนาทีตอนเย็นครับ พามานั่งกลางกรุงโรมเพื่อจะมาเล่าให้ฟังว่ามาอิตาลีแล้วมี ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนานาอย่างไรให้ดูครับให้ดูภาพ นะครับ กรุงโรมยามนี้ครับห้าโมงเย็นเศษๆครับนี่ ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ดูสิครับว่าบรรยากาศนี่ชิลๆสบายๆยังไง ให้เห็นบรรยากาศที่ผมมานั่งอยู่บริเวณสี่แยกนี่น้ำพุ นี่ครับมีความสวยงาม นี่มานั่งผมมาสั่งกาแฟ สั่งไอติมของอิตาลี แล้วก็มาดูบรรยากาศสบายๆวิถีชีวิตคนอิตาลีการเมืองอิตาลีเป็นอย่างไร ให้ดูภาพก่อนนะครับว่า เวลาเรามานั่งชิวๆร้านกาแฟริมถนนกรุงโรมนี่ มันสบายสบายอากาศก็สุดยอดวันนี้ แดดเปรี้ยงปร้าง จ้ามากเดี๋ยวผมจะสั่ง banana split ของอิตาลีครับเห็นดูแล้วสวยงามมากดูไอติมที่เขามีกินสิครับ เมือง เมืองหลวงแห่งไอไอติมจริงๆให้ดู เสมือนหนึ่งว่าก็มา นั่งกินกาแฟกับผมแล้วก็มาสั่งไอติมดูนะครับนี่นี่ดูไอติม โกเป้จิลาโต้นี่ครับ นี่ผมสั่งนี่นะครับ banana split ของเขาแต่ว่าดู ดูนี่สิ ดูนี่สิ โซกิโอลาโต้ มาเนียนี่ก็ต้องมันเหมือนกันเลยนี่ดู ไอติมเขา แต่ละอย่างนี่ เห็นแล้วน้ำลายไหลกันเลยนะนี่ อามาริโต คนที่มากรุงโรมอิตาลีนี่ ต้องกาแฟอย่างเดียวเลยครับ ไอติมอย่างเดียวเลยครับไอติมกับกาแฟสองอย่างนี่เขาบอกว่าในโลกนี้ ต้องมากิน ไอติมเท่านั้นผมมานั่งอยู่คนเดียวครับ จะได้ดูบรรยากาศให้เห็นกันนะครับว่า เวลาเรามานั่งชิลๆ อยู่กลางกรุงโรมนี่มันเป็น นี่ใครบอกยินดีต้อนรับสู่บาร์เซโลนาด้วยนะอ่าคุณนิ่มอยู่บาร์เซโลนาเหรอครับ นี่ ดูแล้ว น่ากินจริงๆนี่ดู เขาบอกว่าถ้ามากรุงโรมแล้วไม่กินกาแฟเขาเนี่ยไม่กินไอติมเขาเนี่ย เหมือนกับไม่ได้มาที่นี่จริงๆนะครับ แต่พอมานั่งอยู่ที่นี่เนี่ยได้เห็นบรรยากาศพูดคุยกับผู้ แล้วก็แน่นอนครับการบ้านการเมืองเขานี่เป็น การเมืองที่มีอะไรคล้ายกับเมืองไทยมากครับมีทั้งสีสัน มีทั้งเรื่องคอร์รัปชันมีทั้งเรื่องเล่นเส้นเล่นสายมีทั้งเรื่องของ การ ขึ้นศาลตรวจสอบเอารัฐนายกรัฐมนตรีคนดังของเขาเนี่ยจำได้นะครับเบอร์ลุสโกนี เมื่อปี สองพันสิบสาม เนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ยถูกศาลตัดสินว่าหนีภาษีครับ หนีภาษี เป็นหมื่นหมื่นล้านเหรียญกันทีเดียว พอเบอร์ลุสโกนีซึ่งก็ครองอำนาจการเมืองมาหลายยุคหลายสมัยแหละ เป็นทั้งเจ้าของสื่อเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจ เป็นมหาเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีที่เข้ามาเล่นการเมืองแล้วก็ทำให้เกิดความ ปั่นป่วนวุ่นวายในแง่ที่ว่ามาตรฐานการเมืองกลายเป็นว่าใครมีเงินใครมีเส้นสาย ใครมีพรรคพวกก็สามารถที่จะ อยู่ในอำนาจได้ ทำให้เศรษฐกิจของอิตาลีช่วงหนึ่งก็ดีนะครับแต่ว่าพอผ่านผ่านไปเนี่ย เมื่อการโกงกินมันซึมลึกเข้าไปในสายเลือด ของ คนอิตาลี ชนชั้นนักการเมืองชนชั้นธุรกิจก็มารวมหัวกันเพื่อจะโกงกินร่วมกันจับมือกันเพื่อจะหาประโยชน์ร่วมกัน เรื่องอื้อฉาวในอิตาลีก็กลายเป็นเรื่องที่ คน อิตาลี ถึงจุดหนึ่งก็ยอมรับไม่ได้การล่มสลายของเบอร์ลุสโกนีเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไม่มีใครเคยคิดว่าเขาจะโดนโค่นได้ผมจำได้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่การเมืองอิตาลีมีการเปรียบเทียบกับการเมืองไทยเราพอสมควรว่าเออถ้ามีเศรษฐี และสามารถจะซื้อ ซื้อใจซื้อเสียงซื้อ เส้นสายกลุ่มก้อนต่างๆนานาได้นะนักการเมืองก็ซื้อได้เสียงก็ซื้อได้นักธุรกิจก็ซื้อได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรอะไรขึ้นกับประเทศนั้นอิตาลีเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยครับว่า คนอิตาลีก็เฉยๆกับการโกงกินมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ และพอเบอร์ลุสโกนีขึ้นมามีอำนาจเขาก็สั่งการได้ในทุกลำดับขั้นเลยไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็น นิติบัญญัตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยกมือกันให้เต็มๆเพราะว่าเขาสามารถที่จะ ใช้เงินเนี่ยสร้างอิทธิพลถึงขั้นที่สามารถจะทำอะไรต่อมีอะไรได้โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวกฎหมาย ตอนนี้เศรษฐกิจ หลังจาก